ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Kittisak Khaokrong วันนี้ผมจะเอาพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธาน สุโขทัยนะครับปลุกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง พระพิมพ์นี้ก็เป็นพระพิมพ์ ที่มีพุทธศิลป์ที่สวยงามนะครับ แล้วก็มีการแกะบล็อกแม่พิมพ์หลายท่านหลายคนนะครับ แล้วก็ผมจะลงรวมให้ดูประมาณ9องค์นะครับ คือเป็นพระเนื้อเดียวกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่เป็นมีพุทธศิลป์คล้ายกันนะครับ คือคงแกะคนหลายคนนะครับ จะดูนะครับ คือเป็นพระยุคต้นนะครับ ที่ท่านเจ้าคุณได้ปลูกเสกไว้นะครับ แล้วเป็นพระที่ประเมินหาราคาไม่ได้ ราคาประเมินนะครับ มีคนที่เคยมีชื่อเสียงทางวงการพระเครื่องนะครับ เคยประมูลให้ผมเคยเอาไปมอบให้ท่านดูนะครับ ให้ท่านดูท่านก็บอกว่าพระนี้มีราคาประเมินราคาหาราคาไม่ได้ครับ เพราะว่า เทียบเท่ากับที่ดินเยาวราชนะครับ ท่านพูดเล่นหรือพูดจริงก็ไม่รู้นะครับ ก็คือเป็นพระที่ผสมด้วยแร่เหล็กไหลไพดำนะครับ พระเป็นรุ่นพิเศษผสมด้วยแร่เหล็กไหลไพดำที่ออกมา มีส่วนผสมของแร่เหล็กไหลไพดำสวยงามครับ แล้วก็เขาเรียกว่าเนื้อกระแจะจันผสมแร่เหล็กไหลไพดำนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ พิมพ์ที่สวยนะครับ ดูครับ สวยงามมากครับ เป็นเนื้อที่สวยนะครับ อันนี้เนื้อออกสีดอกพิกุลแห้งนะครับดอกพิกุลแห้ง องค์นี้ก็เนื้อสีออกเขาเหลืองๆนะครับ ออกเหลืองๆนี้คือคล้ายๆสีออกดอกจำปานะครับ ดอกจำปานะครับ แล้วก็สีอย่างนี้อีกองค์หนึ่งครับ นี่ก็สวยไหมครับ นี่เนี่ยแร่เหล็กไหลไพดำนะครับ ประเมินราคาไม่ได้ครับ เป็นเหล็กไหล ที่มีพุทธคุณนะครับ ในสมัยก่อนเด่นไปในด้านอยู่ยงคงกระพันนะครับ แล้วก็ดูดซับนะครับ เป็นพระยุคต้นนะครับ พระนี้ที่มีที่ไปที่มา แล้วพระนี้ก็ได้ส่งไปประกวด ได้มีแบบรองนะครับ แล้วก็ได้ถ้วยนะครับ แล้วก็นำสุ่มไปตรวจนะครับ ตรวจด้วยเครื่องมือที่ได้มาตรฐาน มีแบบรอง IO 9001 2015 นะครับ ตรวจหลายที่นะครับ แล้วก็ได้ใบมานะครับ เดี๋ยวจะเอาใบให้ดูนะครับ ก็คือเราสุ่มเนื้อนี้ครับ สุ่มเนื้อเหล็กไหลนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่พิมพ์นะครับ เห็นไหมครับ ไม่เหมือนกันครับ ท่านดูไว้นะครับ ไม่เหมือน ถึงจะดูคล้ายกันนะครับ ดูคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ เนื้อกระแจะจันนะครับ สวยงามมากครับ ดูครับ นี่ครับ บางองค์ก็บาง นี่บางเฉียบเลยครับ องค์นี้บางมากครับ นะครับ สวย แขนด้านซ้ายนี่กิ่วมากครับ นะครับ องค์นี้บางนะครับ บางนะครับ ดูครับ บาง แต่องค์นี้หนานะครับ นี่องค์ที่เราดูเมื่อกี้หนานะครับ หนานะครับ ดูครับ ดูด้านหลังครับ มีเหล็กไหลนะครับ เนื้อกระแจะจันนะครับ คลุกด้วยกระแจะจันนะครับ เนื้อกระแจะจันนะครับ ดูสวยงามครับ มีรอยตัดนะครับ นี่ครับ คือภาพโบราณเขาดูกันอย่างนี้ครับ เล่นของเก่าโบราณ แล้วเขาก็ มีความเชื่อมั่นแล้วก็ไม่กลัวไปตรวจที่ไหนด้วยเครื่องที่มีแบบรอง ISO 9001 ที่มี 2015 หรือเครื่องเขาก็ราคาหลายหลายล้านครับเครื่องเซมนี้ก็บางคนไปตรวจบางคนเอาไปตรวจเนี่ยเครื่องเซมนี่ก็เขาบอกเครื่องเซมราคาไม่ต่ำกว่า20 ล้านนะก็บอกเครื่องพวกนี้5 ล้านขึ้น20 ล้านนะเครื่องตรวจพวกนี้ครับแล้วค่าตรวจก็เป็นหมื่นนะครับอย่างผมเอาไปตรวจชุดนี้ก็องค์ละ 7,900 นะครับก็คือแล้วมีใบรับรองคือผ่านมาตรฐานที่เขาตั้งไว้ครับคือ แคลเซียมมาตรฐานซิลิคอนมาตรฐานแล้วก็มีแร่ธาตุที่แฝงอยู่ในองค์พระได้มาตรฐานนะครับนี่องค์ครับเห็นไหมครับสวยงามไหมครับนะครับมีเหล็กไหลครับดูท่านดูเหล็กไหลสวยไหมครับ เหล็กไหลแบบพูดง่ายว่า ไม่มีใครมีแล้วครับนี่คือพระสมเด็จคลังแท้ๆต้องเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ไม่มีใครเคยออกมาเห็นคือพระที่บ้านคือองค์นี้คือองค์ บ้านหอศิลป์ พระสมเด็จพระพุทธจารย์โตพงศรีวัดระฆังคือบ้านหอศิลป์นี่กำลังต่อยอดเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับที่จังหวัดปราจีนบุรีถ้าผู้ใดอยากเข้ามาชมมาเที่ยวมาดูก็พิมพ์ Google ว่าบ้านหอศิลป์ปราจีนบุรีก็จะมีเส้นทางพามาครับเขาก็มากันเที่ยวกันเรื่อยๆครับมาชมมาดูของแท้เป็นยังไงนะครับเพราะว่าเราดูเป็นมีเขาเรียกมี แผ่นมีอันนี้ครับมีลายแทงนะครับจะได้รู้ว่าพระสุขังเขาเนื้อแบบไหนกันนะครับของเก่าโบราณแล้วก็จะมีแร่ธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลไพดำนะครับแล้วพระนี่ก็ผ่านกันตรวจด้วยครับเนี่ยตรวจด้วยเครื่องมือเครื่องการผลการกระบวนการเครื่องมือมาตรฐานการตรวจสอบ ISO 9001 2015 นะครับแล้วก็มีชื่อผมครับ Kittisak Khaokrong นะครับนี่ครับมีแร่เหล็กไหลครับเนื้อกระแจะจันนี่ครับนะครับเรามีอ้างอิงหลักฐานนะครับคือของเราเป็นของแท้จริงๆนะครับแล้วก็ผ่านตรวจออกมาก็มีครับมีซิลิคอน 63.7 นะครับ แคลเซียมนะครับ35นะครับทุกอย่างไม่เหมือนกันนะครับดูครับถึงบอกว่าของทุกอย่างนะครับ ก็คือเขาจะมีแร่ธาตุเนี่ยอย่างโลอย่างพวกทองคำพวกนี้ครับโกทองคำเนี่ยมีหมดนะครับในนี้ครับมีทองคำโกเนี่ยโก 0.34 นะครับมีนะครับคือเขาจะมีตรวจ6 จุดนะครับ6จุดนะครับไม่เหมือนกันนะครับบางจุดก็ไม่มีบางจุดก็มีครับเพราะในองค์พระนี่เขามีหลายจุดนะครับตรวจกันหลายจุดนะครับตรวจกันหลายจุดมากนะครับ นี่คือหลักฐานอ้างอิงนะครับคือเรา พอเรียบร้อยเสร็จเราถึงได้เอานำมาลง YouTube ลงเผยแผ่นะครับแล้วก็ได้นำเข้าพิพิธภัณฑ์ไว้ในตู้เพื่อคนที่เขานั่งเครื่องบินมาเที่ยวนั่งรถทัวร์เสียเวลาเสีย เขาก็จะได้มามีความมั่นใจว่าพระเราเนี่ยผ่านเครื่องที่มีเว็บรอง ISO 9001 2015 แล้วได้ไปตรวจหลายๆที่แล้วได้สุ่มไปประกวดก็ได้รางวัลที่1ชิงได้ชิงถ้วยมาจากคนหมู่มากนะครับแล้วก็พระเราก็ประเมินราคาหาราคาไม่ได้นะครับอย่างมีก็มีคนที่เป็นผู้ที่ วงการพระเครื่องเขาก็ประเมินราคาให้มากเลยครับแต่นี้เราก็ประเมินราคาไว้แค่20 ล้านครับ20 ล้านนะครับประเมินราคา องค์บ้านหอศิลป์ จังหวัดปราจีนบุรีประเมินให้องค์20 ล้านนะครับคือมาดูเที่ยวชมฟรีนะครับคือแล้วก็มีหลายแบบหลายพุทธศิลป์นะครับไม่เหมือนกันเป็นพระเก่าโบราณนะครับแล้วพระนี้มีที่ไปที่มานะครับสวยงามครับดูคนเนื้อครับทำไมเนื้อต้องเนื้อสีแบบนี้เพราะว่าเขาเป็นเนื้อข้าวสุกกล้วยนะครับข้าวสุกที่ท่านเหลือจากฉันท่านก็ไปตำไป เอาไปตากแดดแล้วมานึ่งมาตำผสมข้าวผสมกับ ปูนกับน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งแล้วก็กล้วยน้ำว้าครับตำผสมแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ผสมน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ท่านครับแล้วก็ส่วนผสมผงพุทธทั้ง5แล้วก็เหล็กแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับคือในถ้าคนเล่นพระเครื่องเขาจะเข้าใจครับนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงกายภาพเหี่ยวหดย่นย่อทับถมแล้วก็มีการตัดตอกนะครับตัดตอกด้านข้างนะครับมีการตัดตอกนะครับเห็นไหมครับคือเป็นหลักกายภาพพระเก่าโบราณนะครับดูครับแร่ธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลไพดำชัดเจนนะครับเห็นไหมครับมีใบรับรองชัดเจนเนี่ยคือแล้วพิมพ์ทุกพิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับดูพิมพ์นี้ครับดูกรอบนะครับเห็นไหมครับไม่มีเหมือนกันครับนี่ครับสวยงามครับดูเนี่ย หัวไหล่ท่านตัวนี้จะกิ่วมากครับอันนี้จะหนานะครับสวยงามมากครับเนี่ยครับตามสูตรครับเนี่ยมีเส้น นี่คือพระบาทท่านครับตรงนี้ครับปลายเท้านะครับเห็นไหมครับหัวเข่านี้ใหญ่นะครับอันนี้ก็ชิดด้านนี้นะครับเพราะมีเส้น อาสนะนะครับผ้าอาสนะรองล่างมานี่ครับนี่เป็นหลักธรรมชาติครับนี่คือเป็นผ้าที่ ได้มาตรฐานนะครับคือสามารถพูดได้เต็มปากว่าเป็นพระแท้สากลเพราะเราตรวจสอบได้หมดสุ่มอย่างนี้พิมพ์เนื้อนี้เราก็ไปตรวจในองค์นึงนะครับไปสุ่มตรวจองค์นึงเพราะตรวจทุกองค์ไม่ไหวครับเพราะเรามีอยู่9องค์เนี้ยนะครับก็เอาไปตรวจนะครับแล้วก็ไม่เหมือนกันสักองค์สุ่มไปตรวจก็ค่าตรวจแพงมากครับนะครับแล้วก็ขณะเรามีเครื่องตรวจแล้วเรามีที่ไปที่มาเราก็ยังเอาไปตรวจอีกนะครับคือและแท้สากลนะครับพูดง่ายๆนะครับแต่พระของเรานี้ เป็นพระเก่าโบราณคือที่พิพิธภัณฑ์นี้ต้องเป็นของเก่าโบราณอย่างเดียวครับดูเขาจะเหี่ยวเป็นมันมัดเลยครับนะครับนี่ของเก่าโบราณนะครับประเมินราคาหาราคาไม่ได้นะครับทีนี้เราก็เอาออกมาก็คือเผื่อผู้ใดที่มีความสนใจมีศรัทธาทางพระสมเด็จขังแท้ๆที่ มีได้ผ่านการตรวจสอบแล้วก็ด้วยอ้างอิงด้วยหลักกายภาพหลักธรรมชาตินะครับแล้วก็ผู้ใดสนใจก็มาผมก็เปิดให้โอกาสให้มาร่วมสร้างพิพิธภัณฑ์ซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างนะครับสร้างเป็นจุดจุดนี้ 300,000 จุดนี้ 500,000 จุดนี้คือตอนนี้โครงสร้างผมเหลืออยู่ประมาณ10 ล้านนะครับก็สร้างจุด ใหญ่จุดนี้ 300,000 600,000 300,000 แสนหลักแสนหลักหมื่นมีท่านก็อยากได้ท่านก็ มาติดต่อมาโทรมาติดต่อแล้วดูใน YouTube ท่านชอบองค์ไหนองค์ไหนท่านก็ มาชี้แล้วก็ต้องมาชี้ว่าจะสร้างจุดนี้จุดนี้จุดนี้ 300,000 จุดนี้ 200,000 จุดนี้แสนกว่าบาทจุดนี้ 6-7 แสนท่านจะได้หลายองค์นะครับคือแต่ท่านก็ชี้มาว่าจะได้แบบไหนแต่ว่าถ้าองค์ไหนมี2องค์เราให้ไม่ได้นะครับให้ไม่ได้เพราะเราต้องการสร้างพิพิธภัณฑ์ให้ท่านเจ้าพระคุณให้เป็นสิ่งเรียนรู้ให้เป็นเผยแผ่ยนะเผยแผ่มีนัยยะเผยแผ่พุทธศาสนาเผยแผ่ให้คนหมู่มากแล้วก็เผยแผ่ให้ ให้กับบรรพบุรุษนะครับ แล้วก็บุรพกษัตริย์นะครับ ที่ว่าเราจะสร้างขึ้นมาครับเพื่อให้คนเกิดใหม่อยากรู้ในเรื่องศึกษาประวัติศาสตร์โบราณนะครับ แล้วก็ของเก่าโบราณของเก่าพื้นบ้านนะครับ เพื่อให้คนได้เรียนรู้ศึกษาเด็กนักเรียนมาเรียนรู้ศึกษานะครับ แล้วก็เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่นี่ครับเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ คือมีหลายๆอย่างเรามีนัยยะหลายๆอย่างครับ เราทำแบบบ้านๆเป็นพิพิธภัณฑ์แบบบ้านๆนะครับ ให้คนเรียนรู้ศึกษากันนะครับ แล้วของเรามีที่ไปที่มานะครับ แล้วก็สามารถตรวจสอบด้วยเครื่องมือที่มาตรฐาน ISO 9001 แล้วพระเราทำไมพระที่บ้านหอศิลป์ไม่เหมือนใคร ก็บ้านหอศิลป์เป็นพระเก่าโบราณของเก่าที่ได้มาจากมีที่ไปที่มา แล้วก็ได้เป็นพระเก่าโบราณแท้ๆนะครับ สามารถอ้างอิงจาก คนหมู่มากได้ดู สามารถสื่อให้คนหมู่มากได้ดูด้วยตาว่าของเก่าจริงๆเป็นอย่างนี้ครับ อย่างนี้เขาพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์พระประธานอู่ทองนะครับนี่ครับนี่ครับเส้นอาสนะเป็นลางๆนะครับวันนี้ครับมาชนนี้หัวเข่าจะใหญ่นะครับ เป็นหลักธรรมชาติพิมพ์นี้ของหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นะครับในยุคนี้ก็คือแต่ก่อนท่านเป็นชาวบ้าน แล้วต่อมาท่านก็มีแมวมอง ท่านก็ให้เลื่อนเป็นช่างหลวงนะครับ แล้วก็แกะบล็อกไม้พิมพ์ตั้งแต่ยุคต้นยุคกลางยุคปลาย แกะออกมาก็สวยนะครับ ยุคปลายจะสวยมากพระของท่านครับ ยุค 2408 นะครับ 2408 2414 พระท่านจะสวยมากครับ ของช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์ 2408 ครับ 2408 กับ 2411 พระท่านจะสวยนะครับ สวยมากนะครับ แต่ยุคต้นก็ยังเฉไปเฉมาอยู่ครับ กรอบยังคือยังไม่สมดุลนะครับ ยังไม่สมดุลนะครับ นี่ครับ สวยงามไหมครับเนี่ยดูเหล็กไหลไพดำสวยไหมครับ นี่เหล็กไหลแท้ๆเหล็กไหลหิมะไทยเหล็กไหลแท้ๆในหิมะไทยนะครับ เป็นแร่ธาตุที่มีพุทธคุณมีพลังในตัวนะครับ ที่คนโบราณโบราณเขาเชื่อทางนี้ครับนะครับ แล้วครับนี่คือสวยงามครับนี่ครับ แล้วตอกด้วยตัดตอกนะข้างตัดตอกนะครับ ดูครับเนี่ยเขาเรียกเนื้อแจกกระแจะจันดูไว้ครับเนี่ยเนื้อกระแจะจันเนื้อคลุกด้วยผงกระแจะจันแล้วก็มีการงอกตัวการเปลี่ยนแปลงกายภาพเนี่ยคือหลักธรรมชาติ พวกนี้เป็นข้าวน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ ข้าวอ้อยน้ำเคี่ยวครับน้ำปูนกินหมากนะพวกเนี้ยนะครับก็จะมีส่วนผสมของเขาครับนะครับ นี่องค์ครับเนี่ยสวยงามมากครับดูครับ สวยครับดูครับองค์เล็กๆเนี่ยสวยครับดูครับ สวยงามมากครับดูครับเนื้อนี่ฉ่ำนะครับเนื้อจะหนึกนุ่มมากครับนี่แหละเป็นภาพที่ประเมินหาราคาไม่ได้นะครับ องค์หนึ่งก็เขาประเมินกันมากกว่านะครับ มากกว่า 20 ล้านนะครับ องค์หนึ่งครับ แต่ที่นี่ไม่มีราคาหรอกครับ ถ้าผู้ใดมาร่วมสร้างเราก็จะโทรมาก็คุณสร้างให้จริงมาสร้างให้จริง หรือท่านไม่มีเงินท่านเอาแรงมาสร้างท่านก็ได้ครับ สร้างให้เสร็จนะครับ คือมาช่วยเขาผสมปูนช่วยเขา ยกเหล็กยกอะไรเนี่ยครับก็ได้ครับนะครับ แต่ก็มากินอยู่กันเองนะครับ ท่านอยากได้ก็ต้องท่านต้องทำด้วยแรงศรัทธา เพราะท่านเจ้าคุณท่านสร้างพระมาสมัยก่อนคนมาบูรณะวัดวารามมาทำบุญทำทาน มาใส่บาตรท่านก็แจกนะครับ เป็นหลักธรรมชาตินะครับ ของพวกนี้จะได้ฟรีๆได้ไงครับมันต้องออมด้วยศรัทธาตัวเรานะครับเราถึงจะเป็นศรัทธาเราก็รับไปก็จะได้ไปเจริญพุทธศาสนาสวดมนต์ราธนาศีลสวดมนต์เป็นคนดีของสังคมไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่นนะครับแล้วพระก็เกิดพุทธคุณในตัวนะครับสวยงามมากครับนี่ครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับคือพระที่นี่จะไม่เหมือนใครนะครับไม่เหมือนใครมีหลายผู้ศิลป์แล้วพิมพ์แปลกๆก็มีนะครับแปลกๆแล้วก็เราก็อาจจะลงให้ดูแค่นี้ครับนะครับจะได้ดูว่าพระโบราณเป็นยังไงนะครับทีนี้เราก็จะขยายลงให้ดูอีกครับขยายลงมาอีกหน่อยนะครับ ครับเราก็จะพยายามสื่อให้ท่านดูนะครับว่าการเรียนรู้จากธรรมชาตินะครับ อ้างอิงนะครับด้วยตาเห็นด้วยตาเห็นจะได้ฟังแล้วได้มีใบรับรองมีใบที่มาตรฐานที่มีอะไรทุกอย่างครับแล้วคือการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเราได้เห็นด้วยตานี่ครับดูการงอกครับเขาจะงอกครับของพระโบราณเขาจะไม่เหมือนพระที่ทำขึ้นมาใหม่เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงในเนื้อนะครับเพราะในเนื้อพระเขามีการงอกมีส่วนผสมมีอะไรมีแร่ธาตุมีอะไรมี ปูนเปลือกหอยเขาจะงอกเป็นเพราะการเวลาพระนี้สร้างมาอายุมากกว่า178ปีนะครับการเปลี่ยนแปลงครับก็เหมือนตัวเราเป็นขี้ไคลเราไม่เคยอาบน้ำเราไปทำงานตากแดดเหงื่อออกมาเสร็จพอเหงื่อออกมาเสร็จนะครับคือถ้าเราไม่ลองอาบน้ำนะครับถึงแม้เด็กๆบ้านเรามันติดเขาใหญ่มันหนาวเราไม่อาบน้ำขี้ไคลก็ขึ้นมาเป็นก้อนเหมือนกันครับแล้วพระนี่เขาก็ไม่เคยอาบน้ำเพราะจะเกิดแคลเซียมแคลไซต์ตกผลึกนะเป็นซิลิคอนเป็นหลักธรรมชาตินะครับแล้วก็ในเนื้อพระเขามีน้ำมีน้ำมนต์มีน้ำอ้อยน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งน้ำว่านครับผสมอยู่ในนี้เขาก็คือความชื้นแล้วก็ระเหิดมาเพราะพระเขาไม่ได้ไปอบไม่ได้ไปตากผึ่งนะครับพระสมเด็จระฆังเขาสร้างเสร็จเขาผึ่งในที่ร่มเขาก็เก็บนะครับเขาจะให้คือการเหี่ยวแห้งธรรมชาตินะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงกายภาพจากธรรมชาติงอกขึ้นมานะครับงอกขึ้นมานะครับดูครับนี่คือหลักธรรมชาติแล้วมีส่วนผสมของพวกดินศักดิ์สิทธิ์พวกดินศิลาธิคุณพวกดินศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ผสมด้วยเหล็กแร่ธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลไพดำนะครับ แล้วก็มีมนต์ออกมาธรรมชาตินะครับแล้วก็ตัดต่อด้านข้างนะครับนี่คือบันทึกไว้ทั้งหมดนะครับนี่คือเราพยายามสื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจเรื่องนี้ครับให้เข้าใจเรื่องนี้ไม่ใช่พระออกมายังสวยเต่งตึงยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับท่านให้เข้าใจนะครับทำไมพระโบราณเขาต้องมีพุทธคุณแรงก็เพราะว่าเขาสร้างกัน ด้วยมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วท่านเจ้าคุณท่านไปเดินธุดงค์ไปอยู่ในป่าในเขาท่านก็เก็บมวลสารดีๆเอามาผสมเพื่อท่านมองกันไกลเพราะท่านมีญาณดีนะครับ สวยงามครับดูการเปลี่ยนแปลงกันเหี่ยวหดเซ็ตตัวนะครับนี่หลักธรรมชาตินี่พระเรายังไม่ได้อันนี้นะครับยังไม่ได้การสโคปนะครับเห็นไหมครับเหล็กไหลชัดเจนเลยครับดูครับ นี่ครับคือธรรมชาติต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือหลักธรรมชาตินะครับ พิมพ์ไม่ต้องดูครับดูการเปลี่ยนแปลงอย่างเดียวครับเพราะพิมพ์นี่คือทำใหม่ได้ยิ่งสมัยใหม่นี่ครับคือใช้แค่มีรูปพระที่เราชอบเอาไปวางในเครื่องสแกนออกมาบล็อกไม่พิมพ์ออกมาแล้วกดปั๊มได้เลยครับสมัยใหม่ครับนะครับถึงบอกว่าเราดูเขาดูโบราณเขาดูการเปลี่ยนแปลงการงอกพวกนี้ครับการเปลี่ยนแปลงการเล่นของเก่าโบราณนะครับอย่าไปดูตำหนินะครับดูของเก่าโบราณพวกนี้ครับเพราะของเลียนแบบไม่มีครับนี่ผมถ้าไม่นี้ผมไม่เอาลงให้ดูนะครับนี่เราว่าเราทำได้เผยแผ่เราสร้างพิพิธภัณฑ์เราเผยแผ่ไปก่อนนะครับพิพิธภัณฑ์ยังไม่เสร็จก็เผยแผ่ไปก่อนนะครับดูครับเราเผยแผ่ไปก่อนจะได้รู้กันว่าของแท้เป็นยังไงครับตอนนี้เราก็เปิดบ้านหอศิลป์เราเอาตัวบ้านเราเอาจัดให้คนเข้ามาดูมาเที่ยวชมอยู่ก่อนนะครับใครมาดูมาเรียนรู้ศึกษาก็มาดูครับค่าเข้า200 บาทเราก็จะได้เงิน200 บาทเนี่ยเพื่อซื้อปูนซื้อหินซื้อทรายสร้างครับนะครับเราสร้างด้วยศรัทธานะครับ หรือวันต่อไปแล้วก็ ต่อไปนี้ผมก็ จะ รับตรวจด้วยครับรับตรวจพระด้วยครับเพราะผมมีเครื่องสโคป2เครื่อง 1600X นะครับ2จอใหญ่จอ50นิ้วนะครับสโคปนะครับค่าตรวจสอบก็องค์ละ24 บาทนะครับต่อ1องค์นะครับที่นี่จะรู้เลยครับแท้เก๊พระสร้างที่ไหนพระเกจิอะไรเราจะแยกให้หมดแล้วครับเราจะรู้เลยครับเพราะว่าเราตรวจด้วยหลักกายภาพหลักธรรมชาติและอ้างอิงแล้วก็ด้วยครูบาอาจารย์ค่า24นะครับต่อองค์24 บาทเราจะรู้ทันทีครับดูครับดูเหล็กแร่เหล็กไหลไพดำนะครับดูครับเห็นไหมครับพวกนี้จะไม่เข้าสนิมนะครับไอ้สีแดงๆพวกนี้ข้าวน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับนะครับเขาทุบเขาตัดธรรมชาตินะครับดูครับเนี่ยคือเป็นหลักกายภาพดูครับนี่คือเหล็กไหลไพดำนะครับนะครับจะเป็นอย่างนี้ครับเขาจะไม่เข้าสนิมนะครับเนื้อผ้าสุดยอดไหมครับหนึกนุ่มใช่ไหมครับนี่แหละครับดูไว้ครับไม่ต้องไปชี้ตำหนิครับดูเนื้อด้วยตาเนี่ยครับคือคนเล่นพระไม่เป็นก็จะรู้ครับว่าพระแท้เป็นยังไงครับนี่ครับเนี่ยคนเล่นพระไม่เป็นจะรู้ทันทีครับโหของแท้เป็นอย่างนี้เองนี่ครับเขาจึงบอกว่าอายุการเวลาดูบ้านดูปูนดูกำแพงดูพื้นปูนที่เราปลูกเดียวสร้างไว้ครับทำไมเขาเสื่อมสภาพเขาเหี่ยวเขาแตกเขารันล้าวเขามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับเดี๋ยวพระเนี่ยอายุต้อง170 ปีนะครับแต่มันจะเป็นเปลี่ยนแปลงคือเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงครับคือของที่อยู่บนปีกไอ ผิวโลกเราเปลือกโลกเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับแม้แต่ตัวเราผิวเราก็เปลี่ยนหมดนะครับ ไม่เชื่อก็ดูฟันเราครับเนี่ยฟันเล็บเราพวกนี้ครับพวกฟันพวกเล็บเราเนี่ยครับทำไมครับทำไมเพราะ พวกอะไรที่เล็บเรา ก็งอกได้ไหมครับเปลือกหอยเพราะผ้าเขาสร้างด้วยปูนเปลือกหอยก็มีการงอกเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วครับเป็นกายภาพเป็นหลักธรรมชาตินะครับนี่เราเป็นบ้านๆแล้วพูดแบบบ้านๆนะครับพูดแบบบ้านๆสื่อให้ทุกท่านได้ดูว่า อะไรที่เป็นหลักธรรมชาติมันจะง่ายที่สุดครับสื่อด้วยหลักธรรมชาตินะครับ สวยงามครับเนี่ยมีแต่สวยๆครับคือถ้าผู้ใดมีความสนใจอยากมาร่วมสร้างซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างมาติดต่อหน้างานครับเปิดโอกาสไม่กี่องค์ครับเรามีไม่เยอะนะครับคือเรามี5องค์เนี่ยเราแบ่งให้แค่องค์เดียวนะครับไม่ได้ให้หมดนะครับที่เราลงเนี่ยให้องค์นึงให้ไปเลือกเอาครับนะครับแล้วคุณต้องสร้างให้จริงๆนะครับแล้วก็ เอาญาติพี่น้องนะครับมาเซ็นนะครับมาเซ็นรับรองว่าสร้างนะครับแล้วก็ ใบที่ตรวจสอบออกมานะครับตรวจสอบออกมาก็คือ ไปใบที่ไปซื้ออุปกรณ์มาต้องมีหักภาษีหน้าที่จ่ายเนี่ยครับมีใบออกมานะครับผมถึงจะได้ครับเพราะว่าเราสร้างด้วยศรัทธานะครับใครมาสร้างให้เราเราก็ให้คุณต้องออกไปพอไปซื้อเสร็จต้องมีใบภาษีหน้าที่จ่ายนะครับเดี๋ยวพอสร้างเสร็จมาตรวจว่าผมเอาเงินจากไหนมาสร้างครับ <laughs> นะครับคือพอเราท่านซื้อด้วยศรัทธาด้วยเราสร้างด้วยศรัทธาด้วยเสน่หานะครับไหมครับนะครับมาสร้างนะครับ พอเราทำเป็นแหล่งที่เรียนรู้ศึกษานะครับดูครับดูกันครับดูครับดูท่านดูไว้ครับดูไว้ครับเนี่ยของโบราณแล้วก็มีทองคำโบราณทุกอย่างเป็นของโบราณพอ เข้าไปในเครื่องสแกนสโคปออกมานะครับสแกนตรวจแร่ธาตุออกมาเนี่ยเขาบอกว่าโหไม่น่าเชื่อของโบราณนี่เขาเป็นของโบราณทั้งหมดเลยครับ <laughs> โบราณไว้แคลเซียมแคลไซต์มาตรฐานหมดนะครับคือมันจะไม่เหมือนพระที่เขาพูดกันเล่าเรื่องกันเล่ามาเล่ากันแต่ว่ามองก็ไม่เห็นภาพก็ไม่เห็น ยกขึ้นก็มองไม่เห็นแล้วก็พูดไปกันครับนะครับอันนี้เราเห็นด้วยตาพูดแล้วเห็นด้วยตาอ้างอิงด้วยตาแล้วมี ใบตรวจสอบด้วยตานะครับนี่ครับหลักฐานอ้างอิงเก่าธรรมชาตินี่แดงๆน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับถ้าเป็นพวกสีดูง่ายเจอกล้องสโคปผมจะเงาวาวพวกเอาส่วนมากพวกของเกมจะเอาสีทาแล้วครับมันจะสโคปมันจะเหลือบๆครับมันจะเหลือบๆครับมันจะไม่ด้านๆถ้าของแท้มันจะด้านๆนะครับด้านๆแล้วก็พวกหมึกเข้ายางเขาหมดแล้วครับเขาเจอแคลไซต์ทับถมหมดแล้วครับคือกายภาพเขาหมดไปแล้วครับนี่ครับนี่ครับดูครับสวยงามครับดูครับ ดูครับ คือเราก็จะให้ดูคร่าวๆครับเราที่นี่เราปล่อยหมดนะครับเรา คือเราศูนย์เราเรียนรู้เราเป็นเผยแผ่นะครับเราจะไม่กักครับที่นี่ไม่กักครับ ให้ไม่กักครับไม่กักไม่คือไม่เก็บครับคือเราเกิดมานะครับพอถ้าอายุเราเกิดเราไม่อยู่แล้วใครจะปล่อยวิชาออกไปให้คุณดูครับเราที่นี่เราเป็นผู้ให้เราจะให้เต็มที่ครับสำหรับผู้ใดที่คิดได้นะครับคิดได้ก็ดูก็เรียนรู้ไปครับจะได้เข้าใจเรื่องของโบราณนะครับเพราะว่า เราเกิดมาเราก็ได้แค่นี้นะครับก็ได้เผยแผ่นะครับก็จะช่วยสร้างพิพิธภัณฑ์ให้เสร็จนะครับเราก็สร้างพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วก็ได้เผยแผ่นะครับเป็นหลักธรรมชาติครับได้เผยแผ่นะครับดู สวยงามครับเผยแผ่ครับ ถ้าเผยแผ่แล้วก็คนเกิดใหม่อย่ารุ่นอีกเพราะเราต้องสืบศาสนาให้ถึง 5,000 ปีไงครับเราคิดตรงนี้ครับเราไม่คิดเพราะเรา เราก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับเพราะทุกคนเอาอะไรไปไม่ได้นะครับเราก็สร้างไว้คนเพื่อเผยแผ่คนไปนะครับเราเป็นผู้ให้แล้วก็อย่างนี้แหละครับเป็นผู้ให้นะครับดูครับดูเนี่ยครับสดไหมครับนี่คือน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับเคยรู้จักน้ำอ้อยเคี่ยวไหมครับถ้าไม่รู้ไปดู ต่างจังหวัดที่เขามีถนนเขาเป็นฝุ่นๆยางถนนลูกรังฝุ่นๆน่ะเขาจะเอาสาเหล้าไปราดนะครับน้ำยางเนี่ยคือน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับเหมือนกันนะครับเพราะสมัยโบราณเราเขาสร้างอะไรพวกนี้เขาจะเอาน้ำอ้อยเคี่ยวเป็นส่วนผสมนะครับนี่ครับคือว่ายังให้เราเห็นดูครับดูคราบเน่าครับนี่ครับ สวยงามครับ ดูทองคำนะครับเนี่ยเหล็กไหลไพดำนะครับบางองค์ไม่ค่อยเห็นนะครับสียังชัดเจนอยู่เลยครับนี่ครับดูด้านหลังครับว่าองค์นี้คือสภาพดีนะโอ้โหเหล็กไหลไพดำครับดู ครับเดี๋ยวผมจะสโคปให้ดูสักหน่อยครับ ครับตอนนี้เราก็สโคปด้วยกล้อง 1600x นะครับให้ท่านดูนะครับดูเนื้อสวยไหมครับนะครับเนื้อข้าวสุกกล้วยครับถ้าใครเคยกินนมกล้วยครับจะรู้ครับนี่คือนมกล้วยครับ ข้าวสุกที่ท่านเหลือจากท่านฉันในตำราเขียนไว้ท่านก็เอาไปตากเสร็จท่านก็มานึ่งนึ่งเสร็จก็มาตำกับกล้วยน้ำว้าแล้วใส่ปูนตำปูนก็ตำด้วยหยาบๆเพราะสมัยก่อนเครื่องบดไม่มีท่านตำมันเองครับคือพระตำมันเองครับตำเสร็จก็ผสมด้วยน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งก็มี น้ำในน้ำผึ้งก็จะมีเกสร108นะครับแล้วก็ว่านนะครับศักดิ์สิทธิ์ของท่านทั้งหมดนะครับแล้วผงพุทธคุณของท่านผงศักดิ์สิทธิ์ของท่านแล้วท่านก็ใส่แร่ธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลไพดำแร่หิมะไทยครับแล้วก็เป็นพวกทองคำมวลสารแล้วก็มีแร่ที่ติดมากับดินนะครับมีโรเดียมมีอะไรพวกนี้ส่วนผสมของท่านครับแล้วแร่ธาตุเป็นแร่ธาตุ ที่แฝงอยู่ในเนื้อพระนะครับแล้วก็จะมีพวกอาร์เซนิกพวกนี้ครับเป็นพวกของที่มันติดเข้ามาพวกนี้ครับเป็นที่ของที่ สมัยนี้ไม่มีนะครับ คือสิ่งไหนที่ไม่มีครับพอตรวจมาจะมีอยู่ในนี้ครับนะครับนี่ครับดูครับเนื้อสวยมากครับดูหนึกนุ่มครับดูเนื้อครับหนึกนุ่มครับเนี่ยเนื้อข้าวสุกกล้วยเนี่ยคือสมเด็จระฆังต้องดูอย่างนี้ครับนี่ครับแล้วก็มีการงอกตัวของเนื้อครับดูครับดูครับนี่หลักธรรมชาติครับดูครับแล้วก็จะมีนะครับพวกนี้พวกสีเกิดจากธรรมชาตินะครับเกิดจากธรรมชาติพวกนี้ครับที่บอกว่ามีสีเขียวดินอะไรครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับนี่ครับนะครับนี่ครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ สวยงามครับนี่คือหลักกายภาพพระเก่าโบราณที่ประเมินหาราคาไม่ได้ที่มีราคาประเมินที่ราคาสูงมากครับองค์นี้ พูดง่ายเป็นร้อยล้านก็ได้ครับองค์นี้ครับเพราะว่าบ้านหอศิลป์เราก็ลงให้ท่านชมนะครับคือนี้ของนี้เป็นของบ้านหอศิลป์จังหวัดปราจีนบุรีบ้านหอศิลป์พระสมเด็จพระพุทธจารย์โตพงศรีวรคังนะครับ องค์นี้ประเมินไว้20 ล้านนะครับ20 ล้านนะครับแล้วก็เป็นองค์ที่เล็กๆน้อยๆลงไปก็มีหลายพุทธศิลป์นะครับก็คือเราก็สำหรับคนที่มาร่วมสร้างซื้ออุปกรณ์มาจุดมาสร้างเราจะให้ครับเราจะให้เพราะเราต้องการสร้างให้เสร็จเร็วๆครับตอนนี้ดินเราก็แน่นเรียบร้อยเราสร้างมา2 ปีเราหยุดไป1 ปีเพราะดินยังไม่แน่นตอนนี้ดินแน่นแล้วครับแล้วก็ผู้ใดมาร่วมสร้างก็มาเลยครับอยากได้ก็คนที่มีเงินเหลือเฟือคือมา เป็นศูนย์เรียนรู้เผยแผ่นะครับ ถ้าไม่มีผู้ใดมาเราก็สร้างเราเองนะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากครอบครองเป็นเจ้าของก็มาเลยครับมาเลยครับเพราะมีการตรวจสอบเครื่องมีพระได้ผ่านการรับรองมีใบออกได้ผ่านการตรวจสอบด้วยเครื่องมือที่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ของนี้มีที่ไปที่มานะครับแล้วของนี้ก็ มีความสวยงามนะครับแล้วก็มีตามที่ตำราหลายๆเล่มของ ตำราหลายๆเล่มหลวงปู่คำและหลายเล่มนะครับที่บันทึกไว้ว่าในพระต้องมีเหล็กไหลไพดำมีข้าวสุกมีกล้วยมีส่วนผสมมีครบนะครับน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งครบหมดครับคือดูด้วยตาไม่ต้องไปตรวจยังได้ครับคือไม่ต้องไปตรวจก็เห็นหมดครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับนี่คือดูเหล็กไหลครับ สวยๆครับนี่ครับ นี่คือกายภาพหลักธรรมชาติดูเหล็กไหลครับ นะครับคือเหล็กไหลจริงๆครับไม่ใช่เหล็กไหลเล่นๆครับไม่ใช่เอาแม่เหล็กมาทุบแม่เหล็กมาใส่ครับนี่คือเหล็กไหลแท้ๆครับแร่ธาตุแร่หิมะไทยนะครับเหล็กไหลจริงๆครับเหมือนปีกนะครับ เขียวออกเขียวๆครับเขียวเขียวเขียวปีกแมงทับไหมครับไหมครับนี่ครับนี่คือเหล็กไหลไพดำนะครับเป็นเหล็กไหลจริงๆครับประเมินราคามากกว่า20 ล้านนะครับ ก็คือของที่นี่เป็นของที่บ้านหอศิลป์นะครับต่อไปพิพิธภัณฑ์สร้างเสร็จท่านจะเห็นของพวกนี้ครับนะครับตอนนี้เราก็เข้าตู้เซฟอย่างเดียวครับกู้ตู้เซฟ ของ กันไฟกันระเบิดนะครับหนัก นะครับสูง170นะครับยกไม่ต่ำกว่า20คนนะครับนึกภาพเลยครับเราต้องใช้อย่างนั้นนะครับเพราะว่า ขโมยขโจรมาเนี่ยคือมา3คนคุณไม่มีสิทธิ์ยกได้เลยครับ <laughs> คือครับเพราะว่าแต่ก่อนเขาเก็บธนาคารนะครับเดี๋ยวนี้เอาเข้าตู้เซฟเลยครับตู้เซฟใหญ่มาครับ2ตัวใหญ่ๆนะครับหนาๆนะครับ เพราะว่าของพวกนี้ก็คือเป็นของที่อายุการเวลานะครับแล้วก็ต่อไปก็ลูกหลานคนต่อไปอีก 5,000 ปีก็ได้เห็นของแท้เป็นยังไงครับนี่ครับนะครับเขียวปีเลยครับนะครับเขียวบนเปลือกแมงทับเลยครับแต่ถ้าดูในจอจะเขียวเปล่ารู้ครับถ้าเราสโคปจะขึ้นเขียวครับนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เนี่ยคือเนื้อนี่คือสุดยอดครับเขาเรียกว่าเนื้อมีสัจจะครับเพราะว่าทำไมนี่สัจจะเพราะว่าในการบันทึกไว้หลายๆเล่มก็ตามตำราเขาเรียกตามตำราเขาเรียกว่าเนื้อมีสัจจะนะครับสัจจะคือการสร้างการบันทึกนะครับแล้วก็มีการอ้างอิงนะครับนี่ครับดูครับมีทุกอย่างครับของที่เราไม่เคยเห็นนะครับดูครับของที่เราไม่เคยเห็นก็จะเห็นของพวกนี้ครับ นะครับ นี่คือ DNA ของท่านครับในพระสุขังจะมี DNA สีนี้ครับสีฟ้าสีเขียวนี่ครับนี่ครับนี่ครับจะมีครับนะครับ นี่ครับ โอ้สวยงามครับดูเหล็กไหลเยอะครับดูครับ นี่ครับ อีกองค์หนึ่งครับอีกองค์หนึ่ง บางองค์มีเส้นเกศาด้วยนะครับบางองค์มีเส้นเกศานะครับบางองค์ก็ไม่มี ส่วนมากเกศาจะหายากครับนะครับ หายากนะครับเพราะว่าท่านก็สุ่มๆมาครับสุ่มโรยนะครับมีแค่นั้นก็ใส่แค่นั้นนะครับ หายากครับ สวยงามครับมีแต่สวยๆครับ นี่ครับถ้าเราสโคปแล้วเราจะเห็นความสวยของพระนะครับนี่ครับ เขาทาด้วยน้ำอ้อยเคี่ยวเลยนะครับนี่รอยทาด้วยอ้อยเคี่ยวครับเพราะสมัยก่อนพระโบราณทาด้วยอ้อยเคี่ยวทาด้วยยางไม้ครับเพราะว่าจึงทำให้ถนอมเนื้อพระให้ยืดอายุให้ถึง 5,000 ปีครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ